สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระ นะฮะสาระน้อยๆนะฮะโม้เยอะๆนะครับผมเหมือนเดิม ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ วัตถุมงคลต่างๆนะฮะที่ผมพอที่จะหามาโม้ได้นะฮะก็ชมกันไป ชมเล่นๆชมเพลินๆจิบกาแฟในช่วงเช้านะฮะแล้วก็ส่องพระนะมีพระให้ส่องก็ ชม สวนผักสวน ผลไม้ไปก็แล้วกันนะส่วนคนมีพระก็จะส่องพระกันอันนี้ก็ไม่บอกก็รู้เนาะ นะครับเป็นพระศิวลีนะพระศิวลีมหาลาภนะส่วนมากก็ จะมีความเชื่อว่าพระศิวลีเนี่ยคือพระที่เขาเรียกอะไรนะ มีคุณนะฮะหรือพุทธคุณโดดเด่นไปทางอำนวยโชคลาภนะฮะไม่ใช่ว่าโชคลาภแบบฟุกๆถูกหวยถูกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ นะครับ หมายความว่านะก็คือไปไหนมาไหนเนี่ยธุดงค์ไปไหนนะหรือเดินทางไปไหนเนี่ยนะมักมีคนให้ ลาภสักการะอยู่เสมอนะก็เลยใช้พระศิวลีเนี่ย แทนนะแทนเรียกแทนสัญลักษณ์เนาะหรือแทนคำว่า โชคลาภนั่นแหละ นะครับผม ก็แบบนี้นะฮะก็เราก็เห็นบ่อยใช่ไหมฮะเห็นบ่อยว่าเอ๊ะเป็นที่ไหนกันแน่อะไรยังไงกันแน่นะครับก็ ส่วนมากก็จะเป็นเรียกพระโรงงานอะพระโรงงานที่เขาทำขึ้นมาเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็ทางวัดก็จะ ซื้อแล้วก็ไปปลุกเสกบ้างไม่ปลุกเสกบ้างก็แจกเป็นที่ระลึก งานกฐินผ้าป่านั่นแหละนะครับผมก็ที่ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อนะเรานำมาบูชาเพื่อเป็นเขาเรียกกันนะกำลังใจก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ถ้าจะให้ดีจริงๆก็ต้องไปเช่า ที่พระเครื่องที่เขาที่ทางวัดผ่านพิธีกรรมมาน่าจะดีกว่านะครับผมโอเคด้านหน้าเป็นพระศิวลีแล้วก็เป็นยันต่างๆนะครับด้านหลัง ยันณชาลิตินี่แหละ นะด้านหลังนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะฮะนี่ สัญลักษณ์โชคลาภข้างหลังเขียนว่าโชคลาภมีจระเข้กับนางเงือกนะ ก็ เนาะ สัญลักษณ์ของแบบนี้นะฮะเรามักจะเจอที่งานกฐินหรือเขาเรียกว่าธงกฐินเนาะนะครับธงกฐินเนาะ มีใครทราบบ้างว่าความหมายคืออะไรนะผมก็ไม่ทราบหรอกผมก็เห็นมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละแต่พอจะหาความหมายได้นะฮะจระเข้คาบดอกบัวเนี่ยนะมันเป็นสัญลักษณ์ของธงงานกฐินนะฮะโบราณนานมาประกอบด้วย4ธงจะมี4ธงนะ1ธงจระเข้คาบดอกบัวนะ2ธงนางมัจฉาถือดอกบัวบ้างก็ว่านางกินรีถือดอกบัวนะฮะ แต่ ที่เคยเห็นส่วนใหญ่จะเป็นนางมัจฉาเนาะนะครับนางมัจฉาก็คือสตรี ครึ่งล่างเป็นปลา ครึ่งบนเป็นสตรีครึ่งล่างเป็นปลานะหรือนางเงือกนั่นแหละนะครับ3นะธงตะขาบ คาบดอกบัวภาษาอีสานเอิ่นขี่เคฟ <laughs> ภาษาอีสานเอิ้นขี้เข็บเลยภาษากลางเรียกตะขาบคาบดอกบัวนะครับสี่ธงเต่านะไม่คาบไม่ถือดอกบัวเต่าเฉยๆว่ากันอย่างนั้นนะครับ ความหมายคร่าวๆนะครับความหมายก็ไม่รู้ว่าอะไรกันแน่เนาะความหมายจระเข้หมายถึงความโลภนะอาจ จะเพราะว่าปากใหญ่กินไม่อิ่มนะคิดแต่จะเอาฝ่ายเดียวไม่แบ่งไม่เผื่อแผ่เครือใครนะครับตะขาบหมายถึงความโกรธ นะเพราะว่านิสัยของมันดุร้าย นะครับเหมือนความโกรธที่แผดเผาจิตใจมนุษย์นั่นแหละมันเป็นอุปเทศเขาเรียกอะไรนะ อุปเทศเกี่ยวกับจิตใจมนุษย์เนาะเกี่ยวกับมนุษย์เนาะ นางมัจฉาหมายถึงความหลงนะเพราะว่านางมัจฉามีรูปร่างหน้าตางดงามมีเสน่ห์ดึงดูดให้เกิดความหลงไหลในรูปลักษณ์นะฮะ สามอย่างนี้คือโลภโกรธหลงนะ มันเป็นนัยยะพระธรรมอ่ะ ได้ ให้ทั้งสามสิ่งนี้นะครับถือคาบดอกบัวที่เป็นบัวบานอุปมาบัวบานดัง บัวพ้นน้ำแห่งบัวสีเหล่านะครับก็คือสัตบุรุษที่หลุดพ้นหรือรู้แจ้ง นะฮะ คือทั้งสามคาบ บัวบานไว้อุปมาว่าคนที่มีความโลภโกรธหลงเนี่ยนะ จะหลุดพ้นนะหมายจะหลุดพ้นและได้เป็นสัตบุรุษที่รู้แจ้ง ในการทอดกฐินครานี้นะเต่าหมายถึงสติเพราะเต่าจะระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลาและคอยหลบเข้ากระดองในที่ปลอดภัยเมื่อเห็นว่ามีภัยนะฮะ นั่นก็หมายความว่านะครับสอนให้มีสติ นะฮะอยู่ตลอดเวลาดังนั้นธงเต่าเลยไม่ได้คาบดอกบัว นะครับ นะฮะ ก็ประมาณนั้นเขาอุปมานะครับหรืออุปเทศนะหรือเป็นเขาเรียกคติเตือนใจนั่นแหละเกี่ยวกับประเพณีมาตั้งแต่โบราณเนาะถ้าเราเคยเห็นในธงเนาะทีเนี้ยเขามาทำเป็น วัตถุมงคลเนี่ยนะฮะ ก็ ยังไงเนาะนะฮะ ก็แล้วแต่คนเสกเนาะ <laughs> เนาะแล้วแต่คนเสกก็ว่าแต่ว่าตามธงกฐินเขาหมายความว่าที่คาบดอกบัวเนี่ยก็คือให้หลุดพ้นจากโลภโกรธหลง นะฮะแต่ว่ามาทำในวัตถุมงคลเนี่ย นะครับก็ เขาบอกเป็นโชคลาภ เนาะโชคลาภนะครับ เรียกอะไรมีพญากุมพีนะฮะแล้วก็นางมัจฉานะครับเราจะเรียกว่า พญากุมพีก็ได้กุมพีหรือกุมพันเนี่ยนะฮะก็คือเป็น หมายถึงจระเข้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจโชคลาภและความมั่งคั่งนะ บางข้อมูลก็แปลว่าอย่างนั้นนะหมายถึงอำนาจโชคลาภและความมั่งคั่งซึ่งมีความสำคัญในศาสตร์โบราณและไสยเวท นะโดยถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์และผู้เฝ้าสมบัตินอกจากนี้พญากุมพีเนี่ยยังมาจากพุทธประวัติในสมัย พระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพญาจระเข้ที่มีอำนาจบารมีนะอ้าวอุปเทศไปถึงนั่นอีกนะใน <laughs> พญากุมพีเนาะแต่ว่าเอ๊ะทำไมเขาให้คาบดอกบัวถ้าเป็นใน ในธงเนี่ยเขาบอกเป็นสัญลักษณ์ของโลภโกรธหลงเนาะให้หลุดพ้นคือคาบดอกบัวบานไว้ นะฮะส่วนทางวัตถุมงคลเขาว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจโชคลาภและความมั่งคั่งว่ากันอย่างนั้นนะครับความเชื่อเขาบอกว่าเทพเจ้าแห่งทรัพย์แหละนะฮะเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์สินเชื่อว่าจะบันดาลให้ผู้บูชาเนี่ยมีโชคลาภและความมั่งคั่งนะผู้เฝ้าสมบัติ และอาวุธนะเป็นผู้ทำหน้าที่เฝ้าสมบัติภายในถ้ำลึกลับใต้มหาสมุทรและเฝ้าอาวุธ ตรีศูลของพระอิศวรนะซึ่งไม่มีผู้ใดต้านทานได้นะครับ ที่มาจากพุทธประวัติในสมัยที่พระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพญาจระเข้ที่ชื่อพญากุมพีมีบริวารจระเข้500ตัวมีอำนาจมากนั่นหมายความว่ามีอำนาจด้วยนะครับ ส่วนประเภทมาทำเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลเนี่ยครูบาอาจารย์จึงนำลักษณะเด่นนี้มาสร้างเป็นเครื่องรางนะ รูปสักยันต์บ้างนะหรือยันจระเข้บ้างนะยันพญาเต่าเรือนยันอะไรบ้างเนี่ยยันหนุมานอะไรเนี่ยก็อุปเทศมาจากเรื่องราวพุทธประวัตินี่แหละนะครับเพื่อให้เกิดพุทธคุณทางอำนาจบารมีและคงกระพันนะเพราะว่าจระเข้หนังเหนียวนะหนังหนานะนะออกไปทางคงกระพันด้วยแหละนะครับ พุทธคุณก็โอ้ เนาะอำนาจนะครับเป็นผู้มีอำนาจเพราะว่าก็เรียกนะพญากุมพีเนี่ยมีบริวารจระเข้500ตัวมันก็หมายถึงผู้มีอำนาจนั่นแหละบารมีนั่นแหละนะครับคงกระพันชาตรีป้องกันอันตรายจากอาวุธต่างๆจระเข้หนังเหนียวนะ นะฮะแต่ว่าส่วนมากก็เอามาทำเป็นกระเป๋ากัน <laughs> โชคลาภด้วยความมั่งคั่งนะช่วยดึงดูดโชคลาภทำให้มีทรัพย์สินโอ้เนาะก็ว่ากันไปอย่างนั้นส่วน นางมัจฉาเนี่ยหรือนางเงือกเนี่ย ก็บ่งบอกถึงเขาเรียกอะไรนะความหลงนะเพราะว่านางมัจฉาเนี่ยนะฮะนางมัจฉาเนี่ย นะฮะ มีรูปลักษณ์ที่สวยงามอ่อนช้อยสวยงามนะทำให้คนที่พบเจอเนี่ยนะฮะเกิดความหลงไหลได้ปลื้มนะฮะคืออยากจะสลัมบาหาพูดง่ายๆนะก็เกิดความหลงนะก็นั่นก็หมายถึงเสน่ห์นั่นแหละเป็นเสน่ห์โชคลาภอำนาจแล้วก็เสน่ห์นะด้านหลังก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะอุปเทศมีถุงเงินถุงทอง นะครับก็ ขวัญถุงเขาเรียกนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับทั้งโชคลาภแล้วก็มหาเสน่ห์นะครับนางมัจฉานี่อีกในตำนานหนึ่งก็คือเป็น เขาเรียกอะไร รามเกียรติ์ใช่ไหมฮะที่หนุมานเนี่ยนะฮะได้เดินทางไป อะไรตามชิงนางสีดาเนี่ยนะโดยโอ้ยนู่นนี่นั่นนะครับบอกนาง มัจฉาเนี่ยนะฮะเป็นธิดาของทศกัณฐ์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะผมไม่ได้ค่อยได้อ่านเท่าไหร่แต่ว่าผ่านๆมานะฮะ ก็หนุมานก็ได้อะไรนะได้กันกับนางมัจฉานะฮะแล้วก็มีบุตรด้วยกันก็คือ มัจฉานุมัจฉานุก็คือเป็นบุตรของหนุมานแล้วก็นางมัจฉานี่แหละเห็นไหม คือหนุมานเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าคงกระพันเก่งอย่างเดียวนะไม่ใช่เก่งทางบูทางบุญหรือทางความโรแมนติกนะหนุมานก็ เขาบอกหนุมานก็หลายเมียเหมือนกันนะขึ้นบนฟ้าก็ได้เมียเป็นนกลงในน้ำก็ได้เมียเป็นปลา นะครับ ก็ถือว่าก็หนุมานก็มีเสน่ห์เหมือนกัน นะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะนะครับในส่วนของวัตถุมงคลอย่างนี้ถักเชือกหรือเชือกแพรสีสีไหมสามสีใช่ไหมเขียวแดงเหลืองขาว ผ้าเชือกสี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 ก็เป็น เรียกอะไร ก็เป็นเชือกที่ หลายๆเกจิคณาจารย์ปลุกเสกไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายผูกแขนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยผ้าอะไรอย่างเงี้ยผูกหน้ารถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการถักแล้วก็ใช้มนต์คลึงมนต์กึงมนต์อะไรสะกด ในการถักนะครับบาง เรียกอาจารย์ก็มักจะแค่เสกผ้าก็ขลังแล้วนะครับส่วนอย่างเงี้ยนะเราก็พบเจอได้ทั่วไปนะครับผมเป็นพระสนามเป็นพระโรงงานนะครับซึ่งหลายๆวัดเนี่ยเวลาจะทำกฐินผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยคนที่ไปร่วมทอดกฐินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มักจะได้รับแจกนะครับส่วนจะเสกได้ขลังได้อะไรหรือไม่อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผมก็จับพลังพระไม่เป็น นะครับส่วนราคานี่ไม่มีราคานะครับเจอตามกองตามทั่วไปตามร้าน กรอบพระเช่าพระร้านวัตถุมงคลแบบว่าแบบ <laughs> กรอบพระอะไรก็ยังมีนะฮะเคียร์กองก็เจอนะครับแบบนี้นะครับแล้วแต่ความศรัทธาเนาะเราเอามาแขวนหน้ารถไว้เป็นกำลังใจนะฮะเป็นกำลังใจให้เราทำมาค้าขายก็ได้นะครับอันนี้คือวัตถุมงคลประเภทที่เรามักจะเจอบ่อยๆเนาะพระศิวลีหลัง ก็มีหลายแบบหลายหลายหลังอ่ะแต่อันนี้เป็นหลังพญากุมพีกับนางมัจฉาเนาะโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระชมพระเก่าพระใหม่สัพเพเฮระเล่าไปโม้ไปเรื่อยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ